สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้ครูพลอยจะมาชวนเด็กๆพับกระดาษให้กลายเป็น หนอนแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากทำใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกัน เรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีกระดาษสีต่างๆ วัตถุที่เป็นทรงกลม ดินสอ กรรไกร กาว ผ้าเช็ดมือเวลากาวเปื้อนมือ กระดาษ เอ สี่ สีขาว และก็สีเทียนนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยที่ครูพลอยจะนำกระดาษสีที่เตรียมไว้นะคะ นำวัตถุที่เตรียมไว้มาวางทับ และลากเส้นให้เป็นวงกลมค่ะ แบบนี้เลย เด็กๆทำหลายๆสีได้เลยนะคะ และก็นำที่ลากเส้นไว้นะคะ มาตัดให้เป็นวงกลมค่ะ ค่อยๆตัดตามเส้นนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆสามารถทำตัวหนอนได้หลายๆสีเลย วันนี้ครูพลอยก็จะใช้หลายๆสีเหมือนกันค่ะ เด็กๆ นี่เด็กๆสามารถตัดเองได้นะ นี่ค่ะ ครูพลอยก็ตัดเป็นวงกลมแบบนี้ไว้แล้ว และวงกลมด้านหน้านี้ครูพลอยก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อมีวงกลมแล้ว ครูพลอยก็จะตัดส่วนที่เป็นของหัวหนอนเพิ่มเติมนะคะ หัวหนอนครูพลอยจะใช้เป็นสีนี้เลย นี่ค่ะ เด็กๆค่ะ สีนี้นะคะ โดยที่ครูพลอยจะพับ ฝั่งนี้นะคะ และตัดกระดาษครึ่งหนึ่งค่ะ หรือถ้าเด็กมีเศษกระดาษอยู่แล้วก็นำมาทำเป็นหัวของหนอนได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับครึ่งลงไป พับครึ่งลงไปให้ได้แบบนี้เลยนะคะ อ่า หลังจากนั้นก็กรีด และนำวงกลมมาวางทาบ โดยที่ไม่ต้องเอาเข้าไปเต็มวงนะคะ และตัดค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้จะเป็นรอยพับใช่ไหมคะ เด็กๆไม่ต้องตัดนะ ให้ตัดตามรอยเส้นของดินสอเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดไปเลย ค่อยๆตัดนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราได้หัวหนอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เอาวางไว้ค่ะนี่ และเรามาพับวงกลมที่เราตัดไว้นะคะ ให้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ พับแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ พับจนกว่าจะครบทุกวงค่ะ ค่ะ ครูพลอยได้พับเป็นครึ่งวงกลมจนครบทุกสีแล้วนะคะ เราจะนำส่วนที่เราพับเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้มาทำเป็นตัวหนอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยนะคะ โดยที่ครูพลอยจะเริ่มติดจากส่วนหัวของหนอนค่ะ โดยที่การติดกาวในทุกๆ ครั้งนะคะ เด็กๆให้เด็กๆติดแค่ตรงปลายตรงนี้นิดเดียวเท่านี้พอค่ะ เด็กๆอยากวางหัวหนอนตรงไหนเด็กๆวางเลยค่ะ แต่การทำตัวหนอนเราต้องเริ่มจากหัวหนอนนะคะ นี่ครูพลอยก็ติดไว้เท่านี้ ต่อไปครูพลอยจะเริ่มจากสีฟ้านะคะ ให้เป็นตัวหนอนนะคะครูพลอยก็ทาไปเลยค่ะ และก็ติดทับตัวหนอนไปเลยแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ ครูพลอยก็จะทากาวเลยค่ะ ค่อยๆทาแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นและติดทับลงไปแบบนี้นะคะ สีชมพูติดทับไปนะคะ เปิดขึ้นนิดนึงนะคะ และติดลงไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปสีส้มค่ะ เด็กๆสามารถเอาสีต่างๆมาได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะ ครูพลอยจะตั้งสีตัวหนอนนี้ว่าให้เป็นหนอนสายรุ้งนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีหลายสีมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็ติดไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนที่เด็กๆพับครึ่งของตัวหนอนไว้เลยนะคะนี่ค่ะ ครูพลอยก็ติดจนจะเต็มเต็มตัวหนอนแล้วนะคะ เด็กๆติดลงไปเลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ เปิดขึ้นมาและติดเท่านี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ตัวหนอนที่สวยงามแล้วค่ะ แต่เอ๊ะหนอนยังไม่มีหน้าตาเลย ครูพลอยก็จะใช้สีดำนะคะ ในการลากเส้นตัวหนอนนะคะนะคะ เด็กๆคะแต่ก่อนที่จะใช้สีเทียนลากเส้นครูพลอยขอใช้ดินสอล่างเป็นดวงตาของหนอนก่อนนะ นี่ค่ะ เด็กๆก็สามารถใช้สีสีดำลากเส้นเลยก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะใช้ดินสอลากเส้นเหมือนครูพลอยนะคะ เพื่อความแม่นยำนี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาของครูพลอยนะคะ ครูพลอยก็จะใช้สีดำสีนี่นะคะ ลากไปเลยค่ะ แล้วก็วาดตามเลย นี่แล้วก็ระบายตา เด็กบางคนอาจจะใช้สีเทียนไปเลยก็ไม่ผิดนะคะ นี่ค่ะหนอนของครูพลอยเอ๊ะขาดอะไร นี่ไง แล้วก็ระบายสีดำไปเลย แต่เอ๊ะหนอนอยู่บนอะไร บนใบไม้ค่ะ ครูพลอยก็จะใช้สีดำก่อนนะ อาวาดใบไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ หนอนครูพลอยกำลังกระดึบกระดึบอยู่บนใบไม้ เอ๊ใบไม้สีอะไรนะ ถูกต้องค่ะ สีเขียว ครูพลอยก็จะระบายสีเขียวเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ ครูพลอยก็ระบายสีเขียวจนจะเต็มใบไม้ของครูพลอยแล้ว ใบไม้ของครูพลอยใหญ่มากเลย เพราะว่าเจ้าหนอนน่ะค่อนข้างตัวโตนะคะ เจ้าหนอนกำลังจะมากินใบไม้ของครูพลอยเห็นไหมลูก นี่เท่านี้เด็กๆก็จะได้หนอนที่อยู่บนใบไม้สวยงามค่ะ ครูพลอยขอตั้งชื่อหนอนของครูพลอยว่าหนอนสีรุ้งนะคะ จะได้ดูน่ารักขึ้นมานิดนึง เด็กๆเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆค่อยๆจับกระดาษตั้งขึ้นนะคะ ให้คล้ายๆกับขนของหนอนกำลังตั้งขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะหนอนสีรุ้งของครูพลอย เสร็จแล้วค่ะ เจ้าหนอนสีรุ้งของครูพลอย เด็กๆสามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ อาจจะไม่ต้องใช้กระดาษสีแบบครูพลอยก็ได้ อาจจะเป็นกระดาษนิตยสารหรือถุงขนมก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย